สวัสดี เอฟ ซี อู่ช่างบอยมหาสารคามทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทาง YouTube ทาง Facebook ทาง TikTok วันนี้ผมจะพามาชมสาลี่พ่วงรถไถรุ่นเพลากระบะนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเพลากระบะนะครับ ไม่ดำนะครับ ขนาดความกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบนะครับ ยาวอยู่ที่สามเมตรนะครับคอกสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ เป็นเพลากระบะนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ เป็นกระทะใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ทางร้านเราก็เหมือนเดิมครับ เอกลักษณ์ทางร้านเราก็มี บันไดสองข้างนะครับ มีหมวกนะครับ ไว้วางของนะครับ บันไดไว้ปีนขึ้นลงนะครับ จะมีกล่องเครื่องมือไว้เก็บของให้ แล้วก็มีขาตั้งปรับเกลียวให้นะครับ ตรงนี้จะเอาส่งลูกค้าอยู่จังหวัดอุบลนะครับกำลังเตรียมรถที่จะไปส่งลูกค้านะครับ ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีเขียวนะครับ ด้านในเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้จะเป็นคัสซีรางน้ำหน้าสี่เป็นตัวคัสซีนะครับ ทางร้านเราก็เหมือนเดิมนะครับ จะซับคอให้แบบนี้นะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ซับคอให้แบบนี้เลยนะครับ รอยหักรอยต่อ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหักนะครับ เราซับให้แข็งแรงแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็น เพลาตันสองนิ้วนะครับ ตาไก่ของฟอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูช่วงล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่วงล่างของเพลากระบะนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ คัสซี รางน้ำหน้าสี่ ดามหัวดามท้ายดามตรงกลางให้แบบนี้เพิ่มความแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวจะเปิดด้านข้างให้ดูนะครับ ตัวนี้สามารถบรรทุกได้ถึงสามตันสองถึงสามตันห้านะครับบรรทุกได้สบายเลยครับ ถ้าลูกค้าอยากใส่ถึงสี่ตัน ลูกค้าก็ต้องเป็นเปลี่ยนเป็นยางบรรทุกนะครับ อันนี้กระทะขอบสิบห้า ใส่ยางบรรทุกได้นะครับ มันรองรับอยู่นะครับ เปิดด้านข้างได้แบบนี้สองข้างเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็ถอดได้นะครับ เปิดได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะมีน็อตอยู่ตรงนั้นนะครับไว้คลายน็อตออกนะครับ น็อตอยู่ด้านบนนะครับคลายออกเนาะ สี่ตัว ส่วนเสาตัวนี้จะเป็นเสาเหล็กรางน้ำหน้าสามนะครับ เป็นเสาเหล็กรางน้ำหน้าสามนะครับ ไม่ใช่เหล็กกล่องนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ เราก็จะเชื่อมฝังลงไปในนี้นะครับ ฝังลงไปรางน้ำอีกทีนึงนะครับ นี่ก็เป็นรางน้ำนะครับ อันนี้เป็นไฟสนามนะครับ เตรียมไปส่งลูกค้านะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ หก สอง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมอีกทีกันตอนถึงบ้านลูกค้านะครับ เรากำลังเตรียมรถไปส่งลูกค้าอยู่จังหวัดอุบลนะครับ คิวต่อไปก็จะเป็น อุดรนะครับกำลังขึ้นงานอยู่นะครับ อุดรนะครับ นี่นะครับ เป็นของอุดรนะครับ ตัวนี้เป็นเพลากระบะเหมือนกันนะครับ แต่ แต่ลูกค้าเอาแบบเชื่อมตายทั้งสองข้างเลยนะครับ เปิดได้แต่ฝาท้ายนะครับ คลิปหน้าจะไปอุดรนะครับ พอเสร็จจากอุดรเราก็จะเป็นดัมไฮดรอลิกไปส่งอุดรเหมือนกันนะครับกำลังเตรียมขึ้นนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ลูกค้าแป๊บหนึ่ง อันนี้อยู่บ้านไหนครับ
บ้านหินสูงครับ
บ้านหินสูงตำบลอะไรเนาะครับ
ตำบลช่องเม็ก
อำเภอ
อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบล
โอเค
ราชธานี
เห็นพ่วงแล้วเป็นไงบ้างพี่ โอเคไหม
โอเคครับโอเคสวยมากครับ
สมกับที่รอไหม
ครับผม
รอรอนานหน่อยเนาะ
<laughs> ครับผมเดือนกว่า
เพราะคิวมันเยอะนะครับ
<laughs> ครับ
ครับ อันนี้เอามาใส่กับรถยันมา
สามสิบเก้า
สามสิบเก้าแรงเนาะครับ
ครับผม
เป็นรุ่นธรรมดาไม่ดำนะครับ เป็นเพลากระบะ เปิดข้างได้สามด้านนะครับ ลองเปิดไหมพี่ ลองเปิดข้างไหม ครับ รบกวนวันไหมครับ
ครับผม
ลองเปิดเลยครับ มีลูกค้าสั่งเป็นด้านนอกสีเขียวด้านในเป็นสีน้ำเงินนะครับบรรทุกได้ถึงสามตันห้านะครับสบาย อ่ะฝั่งนู้นก็เหมือนกันเนาะเปิดได้เหมือนกันสองด้านครับ
ครับผมครับผม
โอเคไหมเห็นพ่วงแล้ว
ครับผมโอเคโอเคครับสวยดี
สวยดีเนาะครับ
ครับผม
สมกับที่รออยู่เนาะ
ครับครับครับ
มันช้าหน่อยเพราะว่าคิวมันเยอะไหมครับ
ครับ
ครับ ยังไงก็สมกับการรอคอยแน่นอนครับไม่ต้องห่วง
ครับผมครับผม
โอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่จังหวัดอุดรธานีนะครับ คลิปนี้ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ